ดอกอะไร เนี่ย ดอกอีรอกค่ะพี่น้อง ต้นอีรอก อยู่ภาคใต้ก็มีเด้อต้นอีรอก อีปุกอีรอก แต่ว่าอีรอกนี่เพิ่นกินอยู่ เนี่ย แต่ว่าอีปุกเพิ่นไม่กิน เพิ่นกินแต่ต้นอีรอก นี่ เขาก็จะไปแกงใส่ส้มขาม แกงส้ม ดอกอีรอก เนี่ย มันก็จะดึงออกมาอย่างสีพี่น้อง มันก็ลอกเอา เอาไปแกงใส่ส้มขามมาสัน ต้นอีรอก คือจังภาคอีสานนั่นล่ะ อีรอกอีปุก แกงส้มภาคใต้เขาแกงส้ม อันนี้มันแก่แล้วมันเป็นดอกแล้วเพิ่นก็สิเอาแต่ต้นอ่อนๆเพิ่นบ่เอาต้นแก่อันนี้เป็นดอกแล้วพี่น้อง นี่ แต่ว่าก็แกงได้ก็เอาไปลอกไปต้ม น้ำแกงส้ม